สวัสดีครับ กลับมาอยู่กับผมอีกครั้งนะฮะ กับเกม PUBG Mobile ซึ่งวันนี้นะฮะ ก็อย่างที่ผมเคยบอกครั้งก่อน รอปืนใหม่มานะฮะ ปืนที่ต้องสุ่มแล้วก็อัปเกรดเอานะ สุดท้ายมันก็เข้ามาจนได้นะ และอันที่เข้ามานะฮะ มันไม่ได้แค่เข้ามาแค่กล่องเดียวนะจริงๆคือวันก่อนมันก็มีอีกกล่องหนึ่งเข้ามา ซึ่งมันก็ดูเท่เหมือนกัน ก็เลยกำลังคิดๆอยู่ว่าจะสุ่มอันไหนก่อนดี หรือจะสุ่มสักทั้งสองอันเลยดีกว่า ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็อย่างที่เห็นนะฮะ มีกล่องนี้นะฮะ เป็นกล่องที่เข้ามาก่อนหน้านี้ ซึ่งโคตรเท่ รถก็โคตรเท่เหมือนกัน แบบเท่อะเท่อะโหอยากได้หมวกมากเลย ชุดก็อยากได้ หมวกก็อยากได้ แม่งเท่จังวะ <sighs> และนี่นะฮะ คือปืนนะฮะ ที่ผมพูดถึงนะ แล้วมันก็เข้ามาจนได้ มันไม่ใช่ปืนที่ทุกคนเขาสับสนกันนั้น ที่มันอยู่ในร้านค้ามันคนละอันเลยนะ คนละกระบอกเลยนะฮะ นี่คือ the fool นะฮะ ที่สามารถอัปเกรดได้มันคนละกระบอกเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นอย่าไปหลงผิดไปซื้อล่ะ ระวังด้วยละกันนะฮะ งั้น เอ่อ โอ้โห สุ่มทีละสี่ร้อยห้า เอ้ย ห้าร้อยสี่สิบ เอ่อ เอาสักสองพันแล้วกันเนาะ แล้วเดี๋ยวเราไปสุ่มนี้สักสองพันเหมือนกัน อย่างละสองพัน เราจะมาดูเชิงกันว่ามันน่าสมขนาดไหน งั้นเดี๋ยวเรามาสุ่มกับไอชุดนี้กันก่อนเลยดีกว่า ผมอยากได้มากมากเลยนะ จะเซตไหนก็ได้ ชมพูหรือระดับแดงก็ได้ ได้หมดเลย แล้วก็ขอรถด้วยก็ดี ปืนเปิดไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่นะฮะ เพราะผมมีอันที่ดีกว่า ก็ของชมพูขึ้นไปนั่นแหละฮะ ก็น่าจะได้ยากอยู่แหละ ก็ควรยากแหละระดับผมนะ มา สองรอบแรก หนึ่ง สอง สาม อือโอ้โห เอ เค โอ้โห อย่างน้อยก็ได้ของใหม่อะนะ ถึงจะไม่อยากได้ก็เถอะ เฮ้ย ตั๋วคูปองพรีเมียมว่ะ โอเค มา ต่อ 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 สิบรอบติด หนึ่ง สอง สาม อือโอ้โห คืออะไรที่ไม่อยากได้คือมันจะออกใช่ป่ะ ฮะ คืออะไรที่ไม่อยากได้คือมันจะออกใช่ไหม อะไรวะ โอ้โห แจ่มแมวไปเลย งั้นก็สะสมตั๋วไว้ก่อนแล้วกันเนาะ เผื่อได้ของดีในอนาคต อันไอชุดตัวตลกนี้ผมก็อยากได้กระเป๋ามากเลยนะ คือแบบเท่อะ ผมชอบมากเลย เท่มาก โอ้โห ทำไมมึงไม่อยู่ในกล่องเดียวกันวะไม่เข้าใจเลย แดกตังกูเอ๊ะเป่ง <sighs> หรือจะไม่เอาดี แต่มันก็เท่ดีนะ ชุดก็เท่นะ ชุดก็เท่ดี สุ่มขำๆแล้วกัน ดูเชิงไปก่อนแล้วกันละ สุ่มสิบรอบสี่ครั้ง รอบแรก รอบแรก อือ มาทีเรื่องออกก็ยังดีอะจริงๆ รอบแรกน่าจัด รอบสอง โอ้โห คิดถูกหรือคิดผิดวะเนี่ย รอบสาม อือ อือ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  อืออือโอเค เน่ามาก ขยะน้อยมากเลยสองชิ้น น้อยมาก มารอบสุดท้าย รอบสุดท้าย ขอหน่อย ขอดีๆหน่อย หนึ่ง สอง สาม โอ้โห เน่าจัด โอเคนะ ที่ยังมีมาให้สุ่ม เน่ามาก เน่าสุดๆไปเลย เอ๊ะ ไม่ไหวอ่ะ ขออีกสักรอบแล้วกัน เซตเนี้ย อยากได้ อยากได้ อีกสักรอบ อีกสักรอบ หนึ่ง สอง สาม โอ้โห เฮ้ย น่าจะหยุดแล้วแหละ จริงๆ คุณอยู่ตั้งแต่เมื่อกี้ละ โห พอ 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 เน่าจัด เน่าจัดพอเลย ดวงคนเราเนาะ
อ้าวทำไมไม่ใส่ชุดนีออนทั้งชุดอะ
ก็ใส่ทุกคลิปแล้ว
จะต่อยฉันทำไม
เปลี่ยนบ้าง เปลี่ยนบ้าง
เฮ้ย มีผู้หญิงบอกว่าเธอจะมาต่อยฉันทำไมไม่รู้ใคร เฮ้ยเสียงน่ารักด้วยอยู่บนเครื่องเนี่ย
<laughs> ลองทักเลยครับ <laughs>
สวัสดีครับคุณผู้หญิง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชาย
โอ้โหเสียง
ผู้หญิงชัวร์
ตายเลยดีกว่าโลก
สวัสดีค่ะคุณผู้ชาย
ตายละ เสียงขนาดนี้หน้าตาจะขนาดไหน
ตายค่ะออกไปนะคะ
โอ้ bye bye จ้ะ
ไทยค่ะขอบคุณนะคะ
เหี้ยกระเทยทั้งนั้น
มึงตา
จัด
ยด้วย
มา
ไทยไก่นะคะ
โอ้มีคนอยู่ข้างใต้ผมเลย ข้างๆ ซ้าย มันไปลงตึกอิฐไม่มันมาลงกับเรา
หลุมมันลงไหนวะ
ลงกับเราเนี่ยแหละฮะ
ปืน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  เฮ้ยลงหน้าพี่เลย พี่ไม่มีปืน
มันอยู่ไหนอะ
มันโดดไปชั้นสองละ เดี๋ยวพี่ลงชั้นหนึ่งก่อน สวยสวยสวยคนไทยคนไทยคนไทย
ล้มหนึ่ง โอ้ยตีเมื่อกี้นี่วะไอคน
หน้าพี่หน้าพี่ เรียบร้อย
เป็นผู้หญิงที่กู
เออคุณผู้หญิงผมขอโทษผมไม่ตั้งใจ ฮัลโหลตัวเองเขาตกใจปืนมันลั่น เต็งโอเคเปล่า
ชัวร์ป้า
เต็งโอเคเปล่า
ไปแล้ว
กระสุนเขียวเพียบเลยนะข้างล่างเนี่ย หลายกล่องเลย
ได้ฮะ
I got supplies.
ผมเหมือน
และข้างล่างข้างล่าง
ได้ยินบอท
มีกระสุนเขียว ข้างล่างมีกระสุนเขียวอยู่ประมาณสามกล่องตึกนั้นเหมือนกัน
สวัสดีบอท นี่ไงนี่ไงนี่ไง
โอ้โหโน่นจ้า
โอ้ โห โคตรไกล
อ่าริมเขาที่เราเล่นบ่อยๆมีคนมาดูดิ
มันอยู่ขอบเขาเลยอ่ะ
มีรถจอดนี่
เห็นไอ้นั่นคนวิ่งป่ะนั่นคนวิ่งนี่
คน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 
โอ
น้อนละนอนละ
ไม่ทันละ
นอนละตรงร้อยสิบห้าไปไปไป ไม่น่าจะเล่นดีเท่าไหร่ดูจากสเต็ปการวิ่งการนอน
เอ๊ะหายไปไหนแล้ว นี่หนูขวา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 สองตัวสองตัว
เห็นแล้ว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 
โอ้ตายแล้ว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 
หนักเจ็บหนักเจ็บหนักเฮ้ยมันสองตียิงกันอยู่ สองตียิงกันอยู่สองตียิงกันอยู่
ใช่ใช่ เราจะไปแจมมันตีหนึ่งตายแล้วตีหนึ่งตายแล้วเหล็กตีหนึ่ง เออกระตุกอ่ะตามมาแล้วเหรอ
เฮ้ยหลังมาหลังมาจุดที่เราลง ในบ้านเห็นไหมเห็นรถป่ะเห็นรถป่ะ
เห็นครับเห็นครับ
เหี้ยกระสุนหมด
มันมีในบ้านหนึ่งตัวออกมาแล้วพี่ออกมาแล้วจากบ้าน
บ้านไหนวะ อ๋อเห็นแล้วบ้านนี้นะ
อุ้ยในบ้านล้มในบ้านล้มในบ้านล้ม
เออปล่อยมันล้มไป
อู้ ในบ้านคานอยู่ คานไปไหนไอ้หนู โอ้โอ้ปืนลั่น
มีกอซ่า
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันคนละตี้เลยนี่ที่ยิงผมเนี่ย
ไหนวะ
มันไม่ใช่ตัวนั้นนะ ใช่ผมว่าคนละตี้เลยนะ
โดนอยู่หลังรถโดนยิงเลยระเบิดเลยยิงเลยระเบิดเลยยิงเลยระเบิดเลยมันอยู่หลังรถ ตายไหมผมคลานลงเนินทันวะ
ไม่ตาย
เพื่อนมันอยู่นี่
โอ้วิ่งละ อ๋อคนละตี้จริงด้วย โอ้โห สวยฮะ
เพื่อนตัวนี้ตายเลยยิงเพื่อนมันตายปะ
ไม่ตายนะ
อ๋ออ๋อแสดงนี่ตีอีกตีหนึ่ง ไอ้ตีตรงรถยังอยู่ตีตรงรถอยู่เฮ้ยตรงนี้มีรถตู้มาด้วยอีกชิบหาย
Enemies ahead!
ไอ้ตีตรงรถยังอยู่นะตีตรงรถยังอยู่
อ๋อเห็นละ ใช่ใช่เพราะผมก็เอะใจอยู่ว่าเหมือนผมโดนอีกตี้หนึ่งยิงอะ บักกี้ของผม นี่ไงนี่ไงออกมาแล้วออกมาแล้ว
โน่นรถตู้จอดโน่น
Enemies ahead!
ออกมาแล้วออกมาแล้วอยู่ตรงแถวบักกี้ผมโดนหนึ่งนัดโดนสองนัด โอ้โห my god โอ้ตายสักที
เรียบร้อย
รถมา อยู่หนึ่งศูนย์ห้าพี่ รถหนึ่งศูนย์ห้ารถตรง east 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 เลยมันจอด east ไกล จอดเปลี่ยนรถ
รถตู้เหรอ เห็นแล้วเห็นแล้วยิงเลยอยู่ข้างหน้าหน้าคนอยู่หน้านี่นี่นี่
ไม่ ยิงสู้ยิงสู้มันยิงสู้ พี่พี่เอาไปเอารถตัวไปเอารถก่อนไปเอารถไปเอารถก่อน
นี่นี่สองตี้ เอาเอาตรงรถก่อนนี่ไงยิงเลยยิงเลยเอาตรงรถเนี่ย สองตัวสองตัว
สวยหมดแล้วพี่
จอดเนินนี้นะมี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 ทางซ้ายเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ตรงซ้าย มาถึงตีเมื่อกี้หมดแล้ว เหลือซ้ายมือที่วิ่งอยู่ สวย
ทำไมกูไม่ได้
โอ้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 กระตุก
เพื่อนมันอยู่ไหน
กระตุกกระตุกกระตุกจัง
เพื่อนมันอยู่ไหนเพื่อนมันอยู่ไหน
อยู่ข้างหลัง
หลัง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  สวย
โอ้โอ้ยหลัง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 ยิงผม โอ้โหเยอะเยอะเยอะ
ไปเปลี่ยนจุดเปลี่ยนจุดตรงนี้ตรงนี้ไม่ได้โล่งโล่งไปก่อนไปก่อน
โอ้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  โอ้ตรงนี้ได้พี่ตรงนี้มันมันอยู่หินไกลมากเลย มันมันอยู่พี่พี่พี่ตรงนั้นไม่ได้ตรงนั้นไม่ได้ตรงนั้นไม่ได้ ต้องอยู่ตรงหลังผมหลังผมเป๊ะๆกับต้นไม้ นั่นแหละสวยงาม มันอยู่หินไกลมากพี่เห็นหินปะ
รถจะระเบิดแล้วรีบนะ เร็วเร็วรีบวิ่งออกเลยนะรถจะระเบิดแล้ว
ได้ฮะได้ฮะ
ขึ้นรถเลย
พี่ขับเลย ไปเลย
ก็ไปฮิว
โอ
airdrop มีคน airdrop มีค้น airdrop มีคน
ให้ตายเถอะคนอย่างเยอะ จะล้อมอะไรกันนักหนาเนี่ยโอ้ตรงนี้มีคน นอนอยู่หลังหินข้างหน้าผมเลย
Enemies ahead!
นอนอยู่หลังหินข้างหน้าผมเลย อยู่หลังหินเลย
แล้วแล้ว มันก็เจ็บคานมาคานมาคานมา
Enemies ahead!
ตรงนี้ฮะโอ้ไม่น่าทันพี่ผมไม่น่าไหวอ่ะ
คานมา เฮ้ยมันโดนคนอื่นยิงอยู่
ตรงนี้เลยเหรอพี่พี่มันอยู่ตรงหินมันอยู่ตรงหินมันออกมาแล้วมันออกมาแล้วอู้ สวยพี่ตายตายตาย
มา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  โดนคนอื่นยิงอยู่
สวยงามสุดๆเลย
ดูเลือดกูสิ โลภสัตว์เลยสโมกก็หมดแล้ว หลังหลังหลังหนึ่งเก้าศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์
โอ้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  โอ้โอ้ เสื้อผมแตกมันอยู่ไหนนะพี่
โอ้ไม่มีไม่มีหนึ่งเก้าศูนย์ครับ
หนึ่งเก้าศูนย์ใช่ไหมเมื่อกี้ผมไม่ได้ดูเลย
ปืนปืนขึ้นหนึ่งเก้าศูนย์
โอ้ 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 โอ้ยิงผมไม่โดนยิงผมไม่โดน
ตัวนี้ก็เคาะจังวะ สามสามห้าห้าบนเขาบนเนินบนเนิน
ใช่ใช่ผมกำลังฮิวก่อนขอฮิวก่อน
นอนอยู่ เรียบร้อย
ให้ตายเถอะว่ามันจะมีสไนทุกตัวไม่ได้นะเฮ้ย
สามห้าตายหนึ่งเก้า ไอ้บ้าเอ้ยเราอยู่กลางวงกูว่าแล้ว โน่นโน่นขับรถมาแล้วขับรถมาแล้ว เอส ดับเบิลยู
อยู่ไหน
ไกลๆแต่ตัวตัวที่ยิงเราจากหนึ่งเก้าศูนย์เนี่ยน่าจะเป็นที่นี้แหละ ขับรถไปขวาโน่นโน่นออกมาสองตัวแล้วหนึ่งเก้าศูนย์ออกมาแล้วสองตัว
เห็นแล้ว
ชุดพลาง
ล้มหนึ่ง เอ่อ
หมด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 แล้วหมดแล้วหมดแล้ว
โอเคโอเค โอ้โหตรงนู้นก็มี
ต้องไปเก็บของมันหน่อยแล้วล่ะ
สี่สิบก็มีรถนะ
ใช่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 มีมีตี้ขับรถไปขวาตัวหนึ่งอ่ะจากสองจาก เอส ดับเบิลยู ไปสองร้อย สองร้อยห้าสิบอ่ะแถวๆนั้นอ่ะ
ผมไม่ได้พักเลยอ่ะ
ไอชุดไอชุดพลางแม่งพีคเลยนะเมื่อกี้
เอ้ยผมเห็นผมเห็นผมเห็นเอ่ออยู่ตรงแปดห้า
ทิศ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 
east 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 กำลังวิ่งเข้าบ้าน
เห็นละ
รอรอแป๊บนึงก็ได้พี่อู้ จะรอให้มันดูโล่งๆกว่านี้นิดนึง
เจ็บเจ็บโดนไปสองนัดสามนัด โทษโทษโทษ
มันอยู่ไหนฮะมันขึ้นบ้านไปแล้วเหรอฮะ
ใช่ใช่ใช่บ้านหลังตรงหน้าเอ้ยไม่ใช่มันอยู่ในร่องมันอยู่ในร่องมันยังไม่ขึ้นบ้าน
อ๋อนั่น วิ่งอยู่ขอบพี่ร้อยยี่สิบ
นี่มาแล้วมาแล้ว มึงอย่าบังกู
อู้
ตกใจหมดเลยกูยกปืนขึ้นมามึงบังกูเต็มหน้าเลยน้อง
ผมกำลังจะเล็งยิงเลย
ไอ้เหี้ย กระเป๋ามึงเต็มหน้ากูเลย
โผล่มาดิโผล่หัวมาดิ
สู้เว้ยมันสู้เว้ยมันสู้เว้ย
โผล่หัวมาดิ โผล่หัวมาดิ ยังไงมันก็ต้องวิ่งมาหาเราพี่
สู้มันสู้
โอ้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  โอ้โห
เอ้ยมันขยับขวาพอดี
ยิงไม่โดน
เฮ้ยเราต้องเข้าโซนว่ะเล่นกับมันไม่ได้เราไปเล่นในโซนดีกว่า
ใช่ มันก็ต้องเข้าโซนเช่นเดียวกัน
แต่เราควรไปเล่นในโซนไงไม่งั้นเราจะตายตรงนั้นหนึ่งตัวใช่ไหม่
ใช
หนึ่งตัวเหลือสี่น่าจะอยู่ในวงแล้วโน่นมีรถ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 
มันวิ่งมาแล้วพี่ โดน ล่วง
โอเคจบเห็นยังรถที่พี่จิ้มอ่ะนั่น
อ่าใช่ใช่นั่นแหละฮะคันที่ผมบอก
ยังไม่เห็นคนนะ
มีมันอยู่สักพักแล้วพี่
ห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำก็มีรถระเบิด คู่
ถ้าถ้าเราเคลียร์ตรงนี้ได้ก็ไม่โอ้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 
โน่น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 สามสี่ศูนย์สามสี่ศูนย์
ตรงไหนเอ่ย โอ้ซ้ายก็มีพี่ ขวาก็มีซ้ายก็มีมีแม่งหมดเลยจังหวะเนี้ย
สามสี่ศูนย์ที่พี่จิ้มไว้เห็นยัง
โอ้มันอยู่โคตรไกลเลย
โอ้โหวงอยู่กับมันด้วยใช่
สามห้าศูนย์
ไอ้ซ้ายที่ยิงเรานี่ใครวะ
ผมอยากรู้มากไอ้ตัวซ้ายเนี่ยอยู่ไหน
บังอาจจังเลย อยู่แถวรถนี่แหละพี่ว่า
ใช่ใช่ใช่อยู่ตรงรถเลยพี่อยู่ตรงกองฟาง
นั่นไง
ล้มหนึ่ง
ไอสัตว์นนเสือก ตัวขวาเสือก ตัวขวาเสือก
ล้มสอง
โอ้โหตัวขวาเสือกอ่ะ
โอ้ ไปหนึ่งนะพี่
มันคาเองนะ ตัวขวานั่นแหละเหลือตัวขวานั่นแหละตัวที่พี่บอกกันแหละตอนนี้พี่อยู่หลังต้นไม้ดึงได้
ได้ฮะมันเจ็บมากเลย
มันออกซ้ายมาแล้วมันอยู่ริมถนน เห็นยัง อ่ามันขับรถแล้วมันขับรถมาแล้วสวย
ครับผม
มันขับมามันขับมาหาพี่แล้ว
อืม
นี่นี่อยู่หน้าพี่ สวย โง่ปะวะมันเล่นโง่จังเลยอะ
เอาแน่ ปล่อยมันไป เครื่องผมร้อนมากเลยตอนเนี้ย นิ้วผมจะไหม้อยู่แล้ว เป็นรอบที่ดีใช้ได้